ครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สี่ มันก็จะสอนวิธีการสร้าง Layout ให้ Responsive มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์สอนเขียน Flutter ทำเว็บไซต์ ครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สี่ มันก็จะสอนวิธีการสร้าง Layout ให้ Responsive มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วนะครับ มาสเตอร์ได้ทำการทำ Conceptual Design บนตัว ดอ ดอ ไอ โอ นะครับ โดยจะทำการสร้างหน้าเว็บนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะมีองค์ประกอบทั้งหมด สาม ตัว จะมีส่วนของ Navigator ส่วนของคือ Navigator ส่วนของ Content ส่วนของ Call of Action ถ้าอยู่ในรูปแบบของ Desktop นะครับ หรือเว็บไซต์จะแสดงแบบนี้ ถ้าอยู่ในรูปแบบของ Tablet หรือ Mobile จะแสดงแบบนี้นะครับ มาเรามาลุ้นกันดีกว่าครับ มาสเตอร์จะไปที่ตัว วี เอส Code นะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็ทำการทวนของเก่าครับ สั่ง flutter flutter run run ลบ d ครับ แล้วก็ chrome chrome ฉันทำการสั่งให้มันรันตัวโค้ดของเราเนี่ยอยู่บน Chrome ก่อน เรามารันจนเสร็จก่อนครับ จากจากบทความตอนที่แล้วเนี่ยมาสเตอร์ได้ทำการดึงนะครับ Screen Type Layer Screen Type Layer เนี่ยเป็นคำสั่งที่อยู่ในปลั๊กอินที่ชื่อว่าอ่าอยู่ในแพ็กเกจที่ชื่อว่า Responsive Building แล้ว Building มันเก่งครับ คือถ้าคุณเนี่ยอยู่บนหน้าจอแบบไหนเนี่ย มันจะบอกเลยว่าตอนนี้อยู่บนแบบเว็บไซต์หรือ Desktop ตัวนี้อยู่บนบอร์ดเทปเพจ ตัวนี้อยู่บน mobile นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารันขึ้นมาก่อนครับ นะครับมาสเตอร์ก็ทำการ เอ๊ะ อะไรเอ่ย รีโตไหมกดไม่รีโตนะครับ ดูนะครับ เราได้แบบนี้ครับ ตอนนี้มาสเตอร์กลางจอเต็มที่มันเป็นแบบเดสก์ท็อป ฉันหดค่อยๆหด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 นี่เป็นเทปเพจละหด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 อีก ตอนนี้เป็น mobile ละ เทปเพจละ เดสก์ท็อปละ โอเคครับ ทีนี้มาสเตอร์จะมาที่นี่ วิธีการนะครับ มาสเตอร์จะทำการสร้างตัวนี้ก่อน มาสเตอร์มองว่าก้อนสีชมพู ก้อนสีเขียว ก้อนสีม่วงเนี่ย มันเป็นแค่ widget แค่หนึ่งตัวครับ มาสเตอร์มองว่าอะไรก็ตามที่มันอยู่บนหน้าจอได้เนี่ย ถือว่าเป็น widget หมดนะครับ นั่นหมายความว่ามาสเตอร์จะทำการไปสร้างโฟลเดอร์งอกออกมาจาก lib ครับ ตั้งชื่อมันว่า W เล็ก I D G ticket มันจะชื่อว่า widget โฟลเดอร์นี้จะเก็บ widget โฟลเดอร์นี้เก็บ state ไม่งงนะ state คือทั้งแผ่นที่อยู่บนจอ แต่ widget มันคือองค์ประกอบเล็กๆที่อยู่บน state อีกทีหนึ่ง ไม่งงนะ ไม่งงนะฉันอยู่ที่ widget ครับ ฉันก็ทำการสร้างไฟล์เปล่าหนึ่งตัวนะครับ มันจะบอกว่าตัวนี้เกี่ยวข้องกับ navigate นะครับ ครับ navi ผิดผิดปะเนี่ย Navigator นะครับ navigator underscore L A Y O U T out dot dart dart เป็นตัวที่ว่า navigator layout dot dart มันก็คือไอตัวสีชมพูตัวนี้ get ไหมตัวที่สองครับ content กับ call action cursor วางที่ widget ครับ สร้างไฟล์ที่สองครับ ฉันตั้งชื่อว่า cont content content underscore layout out dot dart dart ตัวที่สามครับ มันจะตั้งชื่อว่า call to action ครับ อันนี้ก็คือ ca call นะครับ to action underscore layout out dot dart dart ไม่ต้องการสร้างตัวไฟล์เปล่าๆภาษา Dart ขึ้นมา สาม ตัวนะครับ มาดูตัวแรกครับ navigator มาจะทำการ import package มุกเดิม import fl แล้วกด control space นะครับถ้ามันไม่ขึ้นมา แล้วก็ทำการเลือก material dart ครับ เสร็จแล้วให้คุณทำการ override stateless stl ครับ stateless widget ขึ้นมา ตั้งชื่อมันว่า navi navigator L A Y O U T out ง่ายๆแบบนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสิ่งนี้ทำงาน มาสเตอร์จะทำการโวยวายนะครับคำว่า C ชาย T E X T text widget ครับ ข้อความครับบอกว่านะครับนี่คือ navigator L A Y O U T out และให้มันอยู่ตรงกลางครับ cursor วาง corner ครับ ล้อมมันด้วย center ซะแบบนี้ง่ายๆ ให้เห็นไอเดียก่อน ใจเย็นไอเดียก่อนนะครับนะครับ ใจเย็นนะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็จะมาที่สิ่งนี้เหมือนกัน ใจเย็นๆนะครับมาสเตอร์จะทำการย้อมสีมาหน่อย ให้ตัวนี้มี co ครับ color เป็น C ใหญ่ O L C ใหญ่ O L O R S dot pink ชมพู pink เยอะไป ฉันขอ pink ประมาณ หนึ่งร้อย ก็พอ pink นะครับ dot shade หนึ่งร้อย ก็พอแบบนี้ คือนี่ไง เราให้เราให้คุณเห็นไอเดียก่อน ฉันจะทำเป็นตัวนี้ครับ จะมีคำว่า ตัวเนี้ยจะมีคำว่า navigator แล้วก็ L A L A Y O U T O U T L อยู่ตรงกลางแบบนี้ get ไหมเอาเดี๋ยวแม่งเอ้ยนะครับ save นะครับ โอเคนะครับปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ นะครับ L A Y L A Y O U T out แบบนี้นะครับ เช่นเดียวกับตัวนี้ครับ ทีนี้มันจะทำส่วนของ Content บ้างนะครับ มันก็จะไปดูที่ Content Layout Content Layout นะครับ Master ก็จะเหมือนเดิมครับ i เล็ก m เล็ก ฉันต้องการ import import package มาก่อนนะครับ import package มาก่อน เสร็จแล้ว Master ก็จะนะครับ เสร็จแล้ว Master ก็จะเหมือนเดิมครับ ฉัน override นะครับ S T L ครับ StateLess Widget StateLess Widget นะครับ แบบนี้นะครับ StateLess Widget นะครับ Parameter ชื่อมันว่า C O N T E N T L A Y O U T L นะครับ เสร็จแล้วให้ตรงนี้ครับให้มันเสร็จ full ขอโทษครับ ขอโทษแซดผิด เดี๋ยวนะ เอาใหม่ stateless StateLess Widget ตัวนี้เออนะครับ โอไปก็มันต้องชื่อว่า C O N T E N T content L A Y O U T out นะครับ และให้มาทำการนะครับ B O R ให้ C ชาย T E X T text widget ครับ ข้อความว่านี่คือ C O N T E N T content นะครับ L A Y O U T out นะครับ แล้วก็ฉันชุบสีหน่อยครับ ให้ตัวนี้มีสี C color C ใหญ่ O L R S dot G R green นะครับ dot shade shade ดีวะแป๊บนึงนะครับ ขอเฉดสักร้อยแล้วกันนะครับ เฉดร้อยแล้วกันนะครับ dot shade ร้อยง่ายๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนกันครับ ให้สิ่งนี้เนี่ยมันอยู่ตรงกลางด้วยนะครับฉันก็ content แล้วก็ล้อมด้วย center ไปแบบนี้ ให้ได้เดียก่อนง่ายๆนะครับ โอเคครับ มาทำตัวเลยครับ ก็คือตัวของ Origin ครับ มาเริ่มเหมือนเดิมครับ ฉัน import นะครับ ฉัน import แล้วก็นะครับ S T L stateless S T L S T L stateless widget นะครับ เราก็ตั้งชื่อมันว่า C A call to A C T I origin L A Y O U T out นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น C ชายใช้ T E T E X T text widget นะครับ ข้อความว่านี่คือ C A call to A C T I action นะครับ call to action แล้วก็ L A Y O U T out แบบนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ใส่สี C O color C I O L R S dot R P U purple purple เบาๆหน่อย purple สักร้อยก็พอแบบนี้นะครับ purple dot s ร้อยแบบนี้ แล้วก็ล้อมมันด้วย center ซะแบบนี้นะครับ ง่ายๆจะเป็นการสร้างตัว widget ขึ้นมา สาม ตัวแล้ว หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ง่ายๆนะนะครับ ทีนี้จะมาเอามาใส่องค์ประกอบครับ ง่ายมากครับ มาสเตอร์จะไปที่ตัว home dart ก่อน ที่ home dart ครับ มาสเตอร์จะทำการดูแลตรงส่วนที่เป็น desktop ตรงนี้ ตรงส่วนที่เป็น desktop นี้นะครับ มาสเตอร์ cursor วางตรงนี้หนึ่งทีนะครับ แล้วมาสเตอร์ก็ทำการนะครับระเบิดเป็น method ครับ มาสเตอร์แยกมาเลยครับ ให้คุณเห็นครับ สร้างเป็น method ออกมานะครับมาสเตอร์ชื่อว่า build build desktop แล้วกัน build นะครับ D E S K T O P top ง่ายๆนะครับ นี่คือ build desktop นะครับ ตรงนี้มันต้องเปลี่ยนเป็น widget W I D G widget นะครับ widget ไปนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามตอนนี้ทำงาน ฉันจะ call อะไรครับ ฉันจะเอาสิ่งที่ชื่อว่า มันชื่อว่าอะไรนะ navigator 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 layout มาเล่นแบบนี้เห็นไหมครับ พอกด enter ปุ๊บเนี่ย มันจะทำการ import navigator navigator layout มาเลยแบบนี้นะครับ ทีนี้ method fetch โดยการกด R เล็กครับ ดูที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต master นะครับปั๊บ นะครับ ก็จะเห็นว่ามี layout ขึ้นมาขึ้นมาแบบนี้หนึ่งอัน get ไหมนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจิ๋วเดียวอะ <laughs> นิดเดียวเองทำไงดีครับ วิธีการง่ายมากครับมาสเตอร์จะมาที่ Navigator Layout ก่อนนะครับ เสร็จแล้วกำหนดให้ตัวเนี้ยมันอ้วนครับ ฉันขอ layout ตัวนี้นะ ให้มันมีความสูงครับ h มา ฉันขอสัก หนึ่งร้อย พิกเซลแล้วกันนะครับ ทีนี้คุณลองกด R เล็กดูครับคุณน่าจะได้แบบนี้นะครับ คุณเห็นว่ามันมีความใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วไปต่อครับ คุณนะครับปั๊บปั๊บปั๊บโอเคนะครับ คุณได้คอนเทนเนอร์มาเรียบร้อยแล้ว ใจเย็นๆนะครับ อย่าพึ่งนะครับ ตรงนี้มาสเตอร์เอามาสเตอร์เอา container center ที่มันล้อมเนี่ยออกไปก่อนดีกว่า มันยังไม่ได้ใช้นะครับ ฉัน cursor วางตรงนี้ครับความจริง center เนี่ยมันต้องล้อมเทคครับ มันล้อมคอนเทนเนอร์ไม่ใช่ ฉันเอา cursor วางตรงส่วนนี้ ฉันขอ remove ไปก่อน โทษทีใส่ผิด remove widget อยู่ไหนวะ remove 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 นี่ไง widget อยู่นี่นะครับ เสร็จแล้วกด R เล็กไปใหม่นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่บนนี้แหละ ไม่งงนะ เสร็จแล้วทีนี้ ดูนะครับมาสเตอร์ก็จะมาที่สิ่งนี้ครับ โอเค ฉันจะมาที่ตัวตัวตัวนี้นี่ต่อนะครับ ฉันก็จะวางที่ text ครับวางที่ text ครับมาสเตอร์จะล้อมสิ่งนี้ด้วยนะครับ row ครับล้อมสิ่งด้วย row นะครับ ก็จะมีของสองอย่างข้างล่างเนี่ยมาสเตอร์จะใส่สิ่งที่เป็น text text b ครับ text bottom ครับ ง่ายๆ text bottom นะครับ on press ได้อะไรไม่รู้ใส่เป็นวงเล็บใส่เป็นปีกาก่อน เขียนเป็นฟังก์ชันก่อน ข้อความครับมาสเตอร์การใส่ง่ายๆเป็น text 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 widget ครับ ว่านะครับนี่คือ me m menu ครับเมนูครับง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็ทำการกด R เล็กไปครับ ก็จะพบว่ามันจะมีคำว่าเห็นนะเมนูเกิดขึ้นตรงนี้ ไม่ซีเรียสนะ ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยมาสเตอร์ทำการเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มาสเตอร์นะครับ Navigator Layout เดี๋ยวค่อยว่ากัน เสร็จแล้วโอเค อันนี้ให้ผมทำพูดเดียวก่อนว่าตอนนี้เราได้ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดทีหลังครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดทีหลังครับนี่คือสิ่งที่คลิกได้ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค เราได้ตัว layout ชุดแรกแล้ว ต่อไปชุดที่สองครับมาสเตอร์จะมาที่ตัว container ตัวนี้ใจเย็นๆนะครับมาสเตอร์ดูก่อนผมจริงมาสเตอร์มาน่าเอา center ไปล้อมหมดเลยขออนุญาต center ออกนะครับมาสเตอร์สอนผิดใช้ center ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัว collection ด้วยเอา center ไปด้วย ไม่ได้ใช้นะครับ หลอดไฟครับ แล้วก็ remove ไปนะครับ ดูนะครับมาสเตอร์จะมาที่สิ่งนี้ ที่ Home ครับนะครับ ที่ Home ฉันอยู่ใน Build Desktop เหมือนเดิม คิดตามมาสเตอร์ครับ Navigator Navigator ตัวเนี้ย นี่คือวัตถุก้อนหนึ่ง นี่คือวัตถุอีกก้อนหนึ่ง วัตถุในตัวจากบนลงล่าง ถูกต้องไหมครับ ก้อนหนึ่งก้อนสอง นั่นหมายความว่าตรงนี้มาสเตอร์จะ wrap มันด้วยคอลัมน์ มีวัตถุสองก้อนแล้วนะครับ ส่วนก้อนล่างเนี่ย ดูนะครับ ก้อนล่างเนี่ยเราก็เอาใส่ค่าของตัวมันชื่อว่าอะไรนะ C O N T A container layout ใส่เข้ามาก่อน เสร็จแล้วก็อย่าพูดนะครับ container layout ใส่คอมมาไปก่อนแบบนี้ เอ๊ะทำไมเอ่ย contain ไม่ใช่ container layout contain content ผิดตัว T E N content layout ตัวนี้ต่างหากนะครับ content layout เอ๊ะทำไมอ๋อวงเล็บคืนมาสองตัวนะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์จะลองกด R เล็กไปครับ ก็จะเห็นว่าจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับปั๊บ จะมีว่า content layout ไม่โผล่ตรงนี้ get นะ ไม่ยากนะครับ ฉันกำหนดให้ content layout ของมาสเตอร์ตัวนี้ใจเย็นนะครับ content layout ของมาสเตอร์เนี้ยมันอ้วนครับ มาสเตอร์คลิกขวาแล้วก็ format document ใหม่ ฉันให้ตัวนี้มันมีขนาด W ครับ อ้วนอยู่ที่ประมาณ หกร้อยแล้วกัน เล่นๆง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ขนาด หกร้อย ฉันลองกด R เล็กไปคุณเห็นว่ามันตัวนี้ก็จะกว้างกับ หกร้อยแล้ว ง่ายๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วไปต่อครับ แต่ฉันต้องการใช้พื้นที่ด้านล่างทั้งหมด มาสเตอร์จะกลับมาที่ตัว layout ตัวนี้ใหม่ อย่าเพิ่งนะครับ ฉันจะกลับมาที่ตัว layout ตัวนี้ใหม่ home นี้ใหม่นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นวัตถุในตัวจากซ้ายไปขวา cursor วางครับ มาสเตอร์ทำการ wrap ด้วย row ครับ เอา row ไปล้อมมัน เห็นไหมครับ จากนั้นตรงนี้ก็ทำการใส่ตัวของตัว call ca call to action layout แบบนี้นะครับ ใส่คอมมาไป ตึงโป๊ะ แล้วก็ลองกด R เล็กใหม่นะครับ เฟรชไปคุณก็จะพบว่านะครับเดี๋ยวนะครับปั๊บ มันก็จะมีตัวแบบนี้ขึ้นมาแล้ว ใกล้เคียงความจริงไหม ต่อไปครับ ทำให้มันอ้วนนะครับ ฉันขอสิ่งนี้ ขอดูขอบเขตครับ มาสเตอร์ ขอดูขอบเขตเฉยๆ ฉันกำหนดให้สิ่งนี้เนี่ยนะครับ นะครับ มีขนาดความกว้าง W ครับ เล่นๆครับ สัก หกร้อย นะครับ กด R เล็กไป คุณน่าจะได้แบบนี้ เห็นไหมครับ คุณได้ของมาเรียบร้อยแล้ว เย้ ใกล้เคียงความจริงแล้วนะครับ ต่อไปครับ ทีนี้มาสเตอร์จะมาดูต่อ ฉันอยู่ที่ตรงส่วนนี้ ตรง home ครับ นะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้มาสเตอร์ต้องการให้ ตัวด้านล่างตัวนี้ก็คือ row ตัวนี้ ก็คือ row ตัวนี้มาสเตอร์ต้องการมันกว้างยาวเท่ากับจอทั้งหมดนะครับ นั่นหมายความว่าตรงนี้มาสเตอร์จะล้อมมันด้วย widget นะครับ ที่ชื่อว่า expand ครับ widget ที่ชื่อว่า exp ขอโทษเป๊ะไป expanded เย่ไหมครับ ฉันจะทำการกด R เล็กไปนะครับ ก็จะพบว่ามันจะเห็นไหมมันจะมากว้างทั้งหมดละง่ายๆแบบนี้ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ ถึงถึงโป๊ะอย่าเพิ่งนะครับฟ้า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 นะครับ โอเค expand แล้ว เสร็จแล้วทีนี้ อย่าเพิ่งนะครับ ตรงนี้เป็น expand แล้ว ใจเย็นๆใจเย็น ฉันจะมาที่ตัวนี้เหมือนกันครับ navigator นะครับ navigator navigator จะมีส่วนที่เป็น row อยู่เดี๋ยวเพิ่งนะครับ row เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ content อยู่ครับ cursor วางตรง อันนี้คือ width หกร้อย อย่าเพิ่งนะครับ ฉันดูที่ expand ตัวนี้ อย่าเพิ่งนะครับ ฉันล้อมมันด้วย อย่าเพิ่งนะครับ อ่า มาต้องหาคำว่า widget ครับ นะครับ exp ครับ expanded เหมือนกันแบบนี้นะครับ กด R เล็กนี้นะครับ คุณน่าจะได้แบบนี้อย่าเพิ่งนะครับ เอ๊ะอย่าเพิ่งนะครับ ดูดูก่อนฟ้าบทำไมเอ่ยทำไมเอ่ยคุณครับปั๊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 บอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์กลับมาตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งนะครับมาสเตอร์ทำการกด Command Z ก่อนตอนนี้มีมีข้อความเข้ามาแป๊บนึงครับปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ กด R เล็กไป คุณน่าจะได้แบบนี้ โอเค ตอนนี้เราได้เราได้ไอเดียคร่าวแล้วว่าเราเราเรามีองค์ประกอบแบบนี้นะครับ นี่คือส่วนของตัวของตัวเดี๋ยวเราไม่ต้องค่อยไปเจาะ widget ย่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับ เราได้มาเรียบร้อยแล้ว ขอดูก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวแป๊บนึงครับอือฮึนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนตรงนี้ครับมาสเตอร์เอา cursor วางอยู่ที่ตัว home ใหม่ใหม่นี้ก่อนนะครับมาสเตอร์จะได้ ตอนนี้มาสเตอร์ได้ตัวตัวตัวส่วนของ layout desktop แล้ว ใจเย็นๆนะครับเนี่ย ถ้าคุณขย้ำลงมาเนี่ย พอมันเป็นใจเย็นครับ เป็น desktop ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันมีค่าบ่งบอกว่าตรงนี้จะมี error หน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ พอเป็นปุ๊บ เดี๋ยวมาสเตอร์ค่อยมาแก้เรื่อง error ตรงนี้นะครับ สิ่งแรกครับมาสเตอร์มาที่ตัว home ก่อน home นะครับ ตรง method build ตรงนี้ scaffold body นะครับมาสเตอร์เอา cursor วางอยู่ที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเราจะเอาคอนเทนเนอร์ไปล้อมมัน คอนเทนเนอร์ไปล้อม คอนเทนเนอร์ไปล้อมนะครับ ตรงคอนเทนเนอร์ของมาสเตอร์เนี่ย ฉันกำลังกำหนดค่าของตัวนะครับ P ครับ มาหาข้อ padding ed eight inset ครับ ed eight inset dot จะเจอคำว่า symmetric นะครับ ฉันกำหนดค่าขอบเขตด้านบนก็คือนะครับ เอาค่าของ hori ก่อน ด้านข้างก่อน horizontal มาสเตอร์ขอสักประมาณแถวห่างสัก ห้าสิบ นะครับ ขอมาด้านบนด้านบนล่าง V vertical ครับ ห่างสัก ห้าสิบ นั่นหมายความว่ามันต้องการ fresh ไปครับ คุณน่าจะได้แบบนี้ มาปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมีค่าขอบบนขอบล่างแบบนี้ง่ายๆ ให้เห็นได้เรียก่อนครับนะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเอาสีออก มันก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ บางทีคุณอาจจะบอกว่าให้ห่างเปลี่ยนค่าตัวนี้ format ใหม่ นะครับฉันขอ vertical สักประมาณยี่ก็พอมั้งนะครับ กด R เล็กไป นะครับ มันก็จะสั้นลงแบบนี้ง่ายๆแบบนี้ครับ มีขอบด้านซ้ายด้านขวาหน่อยง่ายๆแบบนี้อย่าเพิ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ทีนี้ทีนี้นะครับมาสเตอร์จะทำการสร้าง ตรงนะ พอได้ vertical แล้ว ทีนี้เมื่อจะทำการสร้างบล็อกในการเก็บของครับ เอา cursor วางอยู่ที่ ที่ขวา format document เหมือนเดิม นะครับ cursor วางตรงนี้ครับ ฉันจะทำการล้อมตัวนี้ด้วย constraint ครับ นะครับ ฉันจะล้อมด้วย widget แบบ widget นะครับฉันต้องชื่อว่านะครับ เดี๋ยวนะ ฉันจะล้อมถึงนี้ด้วย widget ที่ชื่อว่า c เดี๋ยวนะ box box constraint box c o n s t a b constraint box enter ไปแบบนี้นะครับ constraint box ตัวนี้มันต้องการค่าอะไรครับ constraint box เนี่ยมันต้องการมันต้องการค่าของตัว c constraint ครับ ฉันกำหนดให้มันใหญ่ประมาณ พันสองร้อย ก็พอแบบนี้ เดี๋ยวนะ constraint box width นะ อันนี้ก็กำหนดค่าของตัว box c box constraint สักประมาณแถวแถวค่า m max width max width อยู่ไหนเอ่ย max width อยู่นี่นะครับ อยู่ที่ พันสองร้อย พิกเซลแบบนี้นะครับ ทีนี้มาสเตอร์ก็ทำการกด R เล็กไป นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเราเสร็จก่อน เห็นไหมครับ เสร็จแล้วดูใหม่ครับเธอกำขยับเข้ามาใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้ โอเค น่าจะได้ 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 น่าจะได้นะครับ โอเค ทีนี้มาสเตอร์จะทำการป้องกันการเกิด อย่างนี้ครับ ดูนะครับ มาสเตอร์จะมาที่ตัวนี้ ใจเย็นนะครับ มาสเตอร์จะมาที่ตัว layout ของตัว collection เนี่ย มาสเตอร์เอาค่า width เนี่ยออกไปครับ ไม่ได้ใช้ ฉันทำการกำหนดตรงนี้ไปก่อนผมค่อยมาแก้ทีหลัง กด document ฉันยังไม่กำหนดค่าความกว้างมันนะครับ ฉันกด ฉันกด แต่อย่าเพิ่งนะครับ แต่ตัว text ตัวนี้จะอยู่ตรงกลางเสมอ ฉันล้อมมันด้วย center ไปแบบนี้นะครับ กด R เล็กไป นะครับ คุณจะได้แบบนี้ แต่เย็นนะครับ ฉันทำการ drag มา อ่าแบบนี้ครับ น่าจะได้ละ น่าจะได้แล้วครับอย่าเพิ่งนะครับ เสร็จแล้วอย่าเพิ่งนะครับ ทีนี้มาสเตอร์ก็จะมาที่ตัว content ของ Layout บ้างนะครับ text ตัวนี้ฉันจะล้อมมันด้วย Center เหมือนกัน นะครับ กด R เล็กไป คุณน่าจะได้แบบนี้ นะครับแต่เย็นๆนะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์อยู่ที่ตัว collection ตัว collection ตัวนี้ นะครับ คลิกขวาแล้วก็ เรียงให้สวย ล้อม มันไม่เรียงเพราะไม่ใส่คอมมาคลิกขวา format document ใหม่ ตัวเทคตัวนี้มาสเตอร์จะล้อมมันด้วย extend ครับ แบบ with widget ที่ชื่อว่า ex exp ครับ expanded นะครับ กด R เล็กไปก็น่าจะได้แบบนี้ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวนะ A R E O ทำไมไม่ไม่กว้างมาจะพึ่งนะครับ ไปดูก่อน ปั๊บ นะครับ โอเคได้จะได้ เดี๋ยวนะ มาดูก่อนว่ามันต้องผิดตรงไหนนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้ width หกร้อยเดี๋ยวนะ ฉันขอออกไปก่อนด้วยแล้ว ขอออกไปก่อน ฉันจะเอาตัวนี้ออกไปก่อน มองหาตัวที่ชื่อว่าเดี๋ยวพึ่งนะครับ มันน่าจะล้อมผิด ฉันรีมูฟไปก่อน เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ center text คือ center ตัวนี้ นะครับนี่คือ container นะครับ container ตรงนี้ นะครับปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวพึ่งนะครับ center ตรงนี้อ่ะไปเลยครับมาสเตอร์เปิดวีตัวนี้ก่อนใช้งานนะครับ แล้วก็กด R เล็กไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีส่วนครับ นะครับ โอเค แล้วก็น่าจะได้แบบนี้ หกร้อย หกร้อย เอ๊ะมันมันเกิน เดี๋ยวพึ่งนะ นะครับปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้มันบอกว่ามันเกินมา ยี่สิบเจ็ด พิกเซล ยี่สิบเจ็ด พิกเซล เดี๋ยวนะ มาสเตอร์จะลด ตัวนี้นะครับ นะครับอ่าเหลือเป็น อ่า ห้าห้าศูนย์แล้วกันนะครับ จะได้นะเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังครับอาเล็ก ไปนะครับ ไอเดียก่อนครับแบบนี้ให้เกิดให้เกิดไอเดียก่อนแบบนี้นะครับอ่ะต่อไปครับมาดูต่อแล้วแล้วมาสเตอร์จะทำ responsive ตัวนี้ไง เดี๋ยวค่อยมาแก้รายละเอียดของ widget แต่ละตัวอีกทีนึงนะครับดูวิธีการนะครับ มาสเตอร์จะดูตอนที่ home เนี่ยดูนี่นะครับนะครับ build home นะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบนี้ก็เรียงตัวบนจากบนลงล่างแบบนี้ แต่ถ้าเป็น desktop แบบนี้ครับ cursor วางครับมาสเตอร์ทำการสร้าง method ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว นะครับฉันเขียน method ครับฉันต้องชื่อว่า build build เลยครับ build tablet and mobile build t a b l e t แล้วก็ a n and mobile by enter ไปนะครับ ส่วนตรงนี้มาสเตอร์ก็จะให้เป็น built ครับ build tablet and mobile เหมือนกันนะครับ ตรง build tablet and mobile เนี่ยมาสเตอร์ก็จะเล่นงี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น widget นะครับ widg widget นะครับ widget ไป แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วด้านในตรงนี้แม่มันลูกมัน ขอแดกครับ กด Ctrl C ไป Copy ไว้นะครับ แล้วก็นี่ไป Ctrl V ไปแบบนี้นะครับ แต่แล้วได้เป็น mobile เนี่ย จะเป็นวัตถุเรียงตัวนะครับ อันนี้คือบน อันนี้จะเป็นคอลัมน์จากบนลงล่าง แต่ดูนี่นะครับ แต่ตรงด้านล่างตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปครับ มันก็จะเอา expand ตัวนี้ออกไป ฉัน expand นี้ออกไปครับ ปั๊บ ออกไปเลยครับ นะครับ ข้างบนจะเป็นอะไรครับ layout navigator ตัวต่อไปก็เป็น C A L L call to ครับ call to action นะครับ คอมมาไป ตัวที่สองครับ ก็จะเป็น C O N T A content layout แบบนี้นะครับ content layout คอมมาไปนะครับ โอเค ได้จริงไหม ดูนะครับ วิธีการมันจะลองกด R เล็กดู เดี๋ยวค่อยมาเจาะทีละอันครับ เสร็จแล้วดูนะครับ นี่คือเป็นรูปแบบของตัวของตัว Desktop หรือเว็บเว็บไซต์ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามวัตถุมันก็ค่อยลดลงมา จะเป็น template เมื่อไหร่ แม้จะเป็นวัตถุตัวจะบนลงล่างทันทีแบบนี้นะครับ แล้วถ้ายิ่งเล็กลงก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ออกมาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ง่ายๆนะครับ ให้เห็นไอเดียก่อน ให้เห็นไอเดียก่อนนะครับ เดี๋ยวตรงส่วนนี้เดี๋ยวมาได้ค่อยไปทำตัวตัว method ในตัวในส่วนของ stateless ทีละอันทีละอันมาทำกันนะครับ ตอนนี้เรามองเห็น layout ของคร่าวๆแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยววิดีโอตอนหน้าเราจะมาเข้ารายละเอียดของ stateless แต่ละตัวแล้วครับ ทีนี้มันก็จะดูดีสวยขึ้น ค่อยๆเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ